ค่ำคืนนี้นะครับ
กันทรำกันทรำ
ติดชายแดนคืออะไรบุ
บ่ติดปานใดดอก มันสิอยู่แถวรอ24ลงไปเลิกคนนี้ก็ติด
เขาอยู่คูซ้ำซ้ำคูขันได้เลย
ติดชายแดน
แต่ห้างแดน
ครับก็คง
อยู่คูขัน
เอาเวลาแล้วนะครับผมแล้วขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่าน พรเทพสมหมายครับสส
อยู่รอคูขันนะครับพี่น้อง
เป็นประธาน
มาเด้อมาเด้อ
กาแฟเย็นกาแฟเย็น อยากนอน
ท่าน กำนัน
นอนมาสวงมา
ไพบูลย์สมรัก ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลขุนหาญพวกเรา
อยู่ป่ายางนะพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้ออยู่ในป่ายางพี่ละ เห็นป่ายางอยู่ใส่กับใจกระร้อยล้ำอยู่หันหลังมาแรง
การสถานี
ป่ายางหลายหมองเลย
แม่เลยป่ายางไปวัดอีหยังดูตรมตรม
หมู่ ของตำบลกันทอม
กันทอม
ท่านสมาชิกสภา
กันทอม
ตำบลกันทอม
กันทอมว่าไงซะคือ กันทอมมีแต่กระเทย
น้อยพี่น้อง
ทรอมทรอม กันทรอม นะคะ มาเด้อมาเด้อ
ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
แดกหยังบาบาบอยู่ กินอยู่เบิดขึ้น กินว่าฉันเบิดขึ้นสอดแกงบ่สางหยังมีแต่กินกับกิน กินแล้วก็นอน
สวัสดีครับ
กินเพื่อพ่อติ
กินเพื่อพ่อ
เออ
เพราะว่าพ่อลดหุ่น
เออแล้วพ่อคนจอย
เป็นวัดที่สร้างชื่อเสียง